สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานวันน้อมเกล้า รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และจัดกิจกรรมในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งมีข้าราชการ พนักงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงเหล่าประชาชนที่ต่างมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะรวมถึงคุณรุ่งโรจน์บุญยทรัพยากร กรรมการผู้จัดการบริษัทเบดไฟอินเตอร์เทรดจำกัด และนายพลคนขอนแก่น ผู้จัดจำหน่ายเจนิฟูดแต่เพียงรายเดียวในประเทศไทย ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมงานนี้ค่ะการจัดงานในครั้งนี้เพื่อร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมถึงจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งภายในงานก็ได้มีพิธีถวายพานพุ่มราชสักการะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ รวมถึงได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีพันเอกหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธี หลังจากจบพิธีการทางศาสนาก็ได้มีการเผยแพร่พระเกียรติคุณและงานของสภาสังคมสงเคราะห์มากมาย รวมถึงการมอบของที่ระลึกเพื่อตอบแทนผู้ที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆของสภาสังคมสงเคราะห์ ซึ่งช่วยเหลือกันมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานค่ะหลังจากจัดงานพิธีทางคณะผู้จัดงานก็ได้มีการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับประชาชนตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานแก่ผู้ตกงานและด้อยโอกาส พร้อมกับได้มีการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลเล็กๆขึ้น เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานและประชาชนได้มีความสุขไปพร้อมๆกัน ซึ่งงานนี้มีศิลปินมาร่วมร้องเพลงมอบรอยยิ้มกันมากมายค่ะ งานครั้งนี้ได้อิ่มบุญอิ่มกุศลกันทั่วหน้า และอย่าลืมนะคะ ในฐานะที่เราเป็นประชาชนชาวไทย ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมของเราให้ดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับแม่พระของพวกเราปวงชนชาวไทยค่ะ